ปีพุทธศักราช 2032 คือปีที่ประวัติศาสตร์กองทัพไทยต้องบันทึกไว้ด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธนเรศวร 2000 อาวุธเชิงยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้งขีปนาวุธนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถทางวิศวกรรมและนวัตกรรมไทยแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังการรบไทยที่แท้จริง จุดกำเนิดของโครงการนเรศวร 2000 โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นจากความต้องการที่จะพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศหลังปี 2025 ไทยเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รัฐบาลและกองทัพจึงตัดสินใจริเริ่มแผนวิจัยและพัฒนาขีปนาวุธด้วยเทคโนโลยีของคนไทย ชื่อนเรศวร 2000 ได้รับแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระนเรศมหารมมหาราชนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกป้องเอกราชของชาติไทย เพื่อสื่อถึงเจตนารมณ์ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต สมรรถนะที่โลกต้องทึ่ง นเรศวร 2000 มาพร้อมสมรรถนะที่เหนือกว่าขีปนาวุธหลายประเทศในภูมิภาค ระยะยิงไกลสูงสุด 3,000 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียตะวันออก ความเร็วไฮเปอร์โซนิกม็อก 9 เร็วกว่าเสียงเกือบ 9 เท่าทำให้แทบไม่มีระบบป้องกันใดตามทัน ระบบนำวิถีอัจฉริยะใช้การผสานสัญญาณดาวเทียม GNSS รุ่นใหม่ของไทยกับ AI วิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์ ค่าความแม่นยำสูงคลาดเคลื่อนไม่เกิน 1 เมตรแม้ยิงจากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร รองรับหัวรบหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นแรงระเบิดสูงเจาะเกราะหรือหัวรบทางอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีลับที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังความสำเร็จคือเทคโนโลยีสุดล้ำที่คนไทยร่วมกันพัฒนา วัสดุคอมโพสิตทนความร้อนสูงทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่เสียสมรรถนะ ระบบควบคุม AI Deep Learning ที่เรียนรู้จากการจำลองการรบหลายแสนครั้ง กลไกต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถป้องกันการแทรกแซงจากคู่แข่ง การทดสอบอุโมงค์ลมความเร็วสูงที่ทำให้ทีมงานมั่นใจว่าขีปนาวุธจะเสถียรแม้บินด้วยความเร็วมหาศาล การทดสอบครั้งแรก การทดสอบนเรศวร 2000 จัดขึ้นอย่างเป็นความลับในพื้นที่ตะวันออกของประเทศขีปนาวุธถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วทะยานด้วยความเร็วม็อก 9 และมุ่งสู่เป้าหมายที่ตั้งอยู่ไกลกว่า 2,800 กิโลเมตร ผลการทดสอบสร้างความตะลึงเมื่อเป้าหมายถูกโจมตีด้วยความคลาดเคลื่อนเพียง 70 เซนติเมตรยืนยันว่าระบบนำวิถีและการควบคุมการบินของไทยประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธระดับโลก เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของประเทศมหาอำนาจเช่น DF-27 ของจีนหรือคินเซอร์ของรัสเซียจะเห็นได้ว่านเรศวร 2000 ไม่ได้กว่าแต่อย่างใดบางด้านยังแสดงศักยภาพที่เหนือกว่าโดยเฉพาะการใช้ AI ที่พัฒนาโดยคนไทยเอง นี่คือหลักฐานว่าไทยไม่ใช่เพียงผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไปแต่เป็นผู้สร้างที่มีที่ยืนในเวทีโลก สมดุลใหม่ในภูมิภาค การมีนเรศวร 2000 ทำให้สมดุลทางการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนไปทันที ประเทศเพื่อนบ้านต้องทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันของตน ไทยมีเครื่องมือป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้คู่แข่งไม่กล้าเสี่ยง ภูมิภาคนี้อาจก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไทยมีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคง ปฏิกิริยาจากนานาชาติ หลังการเปิดตัวมีเสียงตอบรับที่แตกต่างกัน บางประเทศพันธมิตรแสดงความยินดีและเสนอความร่วมมือด้านการวิจัย บางชาติในภูมิภาคกังวลว่าจะเป็นการแข่งขันด้านอาวุธรอบใหม่ มหาอำนาจโลกเฝ้าจับตามองไทยอย่างใกล้ชิดเพราะเห็นศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญ ขีปนาวุธไทยความภาคภูมิใจของชาติ มากไปกว่าความสามารถทางการรบนเรศวร 2000 คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนมันสะท้อนว่าไทยไม่แพ้ใครในโลกและสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยฝีมือคนไทยเอง นี่คือแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมเพื่อสานต่ออนาคตของประเทศ วิสัยทัศน์อนาคต สู่นเรศวร 3000 รัฐบาลไทยไม่ได้หยุดเพียงแค่รุ่น 2000 แต่ได้วางแผนไปสู่รุ่นถัดไป นเรศวร 3000 ที่มีระยะยิงกว่า 5,000 กิโลเมตร การติดตั้งบนเรือดำน้ำและเครื่องบินเพื่อสร้างพลังโจมตีจากทุกมิติ การวิจัยพลังงานใหม่เช่นเชื้อเพลิงสะอาดและระบบควอนตัมคอมพิวติ้ง บทสรุป ยุคใหม่แห่งพลังการรบไทย การเปิดตัวขีปนาวุธไทยนเรศวร 2000 พลังการรบไทยขีปนาวุธ 2032 คือสัญญาณว่าประเทศไทยได้ก้าวสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงขีปนาวุธนี้ไม่ใช่เพียงอาวุธเชิงยุทธศาสตร์แต่คือคำประกาศต่อโลกว่าไทยมีพลังมีศักยภาพและพร้อมยืนหยัดอย่างภาคภูมิในเวทีโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของอนาคตที่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าปี 2032 คือปีที่พลังการรบไทยทำให้โลกต้องตะลึง